ทางนี้บ่พอบ่ตะข่ายนะ
แม่นได้ยังหน่อยหนึ่ง
บ่พอในนี่
ได้จักเม็ดแล้วนี่นะ
แต่จักเม็ดพี่น้องเอ้ยเนาะมันบ่พอ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องอาตีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้กะแวะเข้ามาเฮือนผู้วงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ กะหลังจากที่ว่าพาอ้ายเพิ่นมาแต่งานบวชเอ้ยพิมพ์เพิ่นพี่น้องกะบ่ได้บวชซ้ำพี่น้องมื้อนี้เนาะเพราะว่าอาญาทานบ่หรือว่าอาญาครูเพิ่นนี่แหละพี่น้อง อันเพิ่นค่าเวียกเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปทางอาสะพรพุ่นแหละ ก็เลยบ่ได้บวชซ้ำพี่น้องมื้อนี้พังเบิ่งมื้ออื่นเนาะ โดยน้องราตรีก็เลยมาหาผู้วงเพิ่นพี่น้อง ก็มีผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องให้มาเบิ่งเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหัวพี่น้องเอ้ยใส่ตาข่ายหั่นแหละ คือว่ายังบ่พอหั่นนะก็เลยว่าให้น้องราตรีมาถ่ายอิหยังให้เบิ่งแหน่เด้อว่า เพราะว่าบัดอัน ตอนเพิ่นเฮ็ดนะน้องราตรีบ่ได้มาพี่น้องคาเวียกเนาะโดยมื้อนี้ก็เลยสิเข้ามาเบิ่งว่าเป็นจังไดพี่น้องเนาะ คือว่าเห็นเพิ่นใส่แล้วแหละพี่น้องโดย เดี๋ยวก็ไปเบิ่งนํกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ปล่อยเอื้อนในดี
โดยพี่น้องเนาะไปบรรยากาศมื้อนี้ก็
ดีไม่ยอดใส่เอื้อนใน
ลมๆหน่อยหนึ่งพี่น้องมาเฮือนผู้วงนะพี่น้องเอ้ย
วอสิเอง
โห หัวอีหยังเพิ่นกับพี่น้องใส่ตะข่ายอีหยังเรียบร้อยเนาะบ่ฮู้ว่า
เออ
เฮ็ดไปฮอดไสพี่น้องเอ้ย
นี่ไปพูดละ นี่นี่นี่มากองไว้กัน
โห คักอันนี้บัดนี้เนาะ โอ้สบายดีเด้อ สบายดีละน้อย
สวัสดี
สบายดีเด้
สบายดี
อ
สบายดี
นี่คือคนใหม่นะเขาอยู่อะ
ติโต บ่ ว้าพี่น้องไอ้บัดนี้คักอันนี้เนาะไปเบิ่งก่อน แล้วพี่น้องบัดนี้งัวเพิ่นนี้เนาะ สูงคักมองเอาไว้นี่ มีแนวอ้อมเบิดแหละพี่น้องบัดนี้ อ้อมเบิดทั้งสองด้านสามด้านแล้วเนาะ อาจจะแล้วว่านี่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า บ่ฮู้ว่าอัตนางพอหรือบ่ ถมคุมพี่น้อง เอ้าอันนี้หันบ่พอบ่ทางนี้นะ ทางนี้บ่พอบ่ตะข่ายนะ
แม่นได้ยังหน่อยหนึ่ง
บ่พอในนี่
ได้จักเม็ดแล้วนี่นะ
แต่จักเม็ดพี่น้องเอ้ยเนาะมันบ่พอต้องเอาอันนี้มาอัดก่อน <laughs> เอาไม้แป้นมาค้างไว้ โอ้หลายเติบอยู่จักสิจักเม็ดแหละ มันเบิดก่อนพี่น้อง <laughs> บ่พอซ้ำเนาะ ประมาณนี้
ตรงนี้นะอันดึงแต่พี่ไปนี่นะมันเรืออยู่ทางพุ่น
ถ้าไปซื้อก็จักสิจักเม็ดเลยพี่น้องเนาะน้อยๆนะ ถ้าบ่ซื้อหลายๆแล้วก็มาตัดเอา
เห็นเขาอ่อนบ่อนั่นเนาะ
ยาเขาบ่ขายต้องได้ซื้อหลายอยู่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นขายเม็ดเท่าใดซับ จะขายเป็นเม็ดหรือเป็นกอเนาะ มันบ่พอพี่น้องเอาไม้แป้นอัดไว้ ถมมันคุมมันนี่ก่อนว่ะ แล้ววานนี้บ่หรือว่าเช้านี้
วานนี้
พอดีแล้ววานนี้ ต้องได้ถมเบิดบ่
ผมเบิดแหล้ว
ส่วนลงไปใส่แล้วพอมันนั่น ทางนี้ก็แล้วแหละพี่น้องเมืองนี้ก็เนาะพอ พอดีพอดีเนาะพอดีล้มโตพี่น้องย่างพอดีคัก แบบว่ามันอันนั้นเนาะดินเฮาก็ส่ำนี้หั้นนะ เฮ็ดหัวอิหยังก็แล้ว อยากปลูกหยังก็สบายบัดนี้ ถ้าเราบ่มีตะนางอิหยังเพราะว่าปลูกหยังก็แบะเข้าไปกินได้พี่น้องแบะหลายเนาะแถวนี้เพิ่นปลูก อิหยังก็บ่ได้ ใช่แต่ว่ามีอันนี้แล้วก็ดีขึ้น ดีหลายกว่าเก่าอยู่ดอก ถมคุ้มหัวก่อนนะ
คุมแบบคุมตื่น <laughs> ติ้งอะเหยียบน้ำมันก็เลยมันแข็ง
เฮ้ย ถมคุ้มอันนี้ก่อนพี่น้องไอ้เสาเนาะถมเสา เพราะว่าปะไว้แล้วเดี๋ยวมันสิเหี่ยงบ่มีบ่ได้ถมเด้ แต่ว่าเพิ่นก็เทปูนใส่แล้วพี่น้องเนาะเทปูนใส่แน่แล้ว บ่พอกับบ่พอหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องกระเทินหลายกว่านี้ยังใครแน่ ซื้อก็จักนั่นได้เพิ่นขายก็ได้ จักก่อก็ตะนางซื้อมานี่
สามเกาะ
สามก่อได้ทั้งข้างแล้วก็ ทั้งหลังพี่น้อง พอดีคัก ถมได้ไหม ถมถม ถมขุมตะนางแหละ
ที่ดินนี่หลายหลาย
ใส่เลยแหละพอดีมันน่ะ คือไงแท้ ถมเสา แน่นคักอันนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ เพราะว่าทางหลุมมัน เทปูนเด้แน่นน่ะ โอ้ย เออ เฮ้ยโยเขาว่านี่เจ็บเบิดกาบนี่เนาะ พอโยนักแล้วไปเป็นแนวนั้นแปลกนี่ คือว่าแล้วบ่เคยปะโยเปล่าขาวจ้าเถื่อ เลยเจ็บ ใส่ลายบ่เคย
พอแล้ว พอแล้วสำ
พอเราคิดว่าอัน ใส่ปูนน่ะเต็มคุ้มเลยเด้บ่ได้
บ่ แล้วก็ดินถมน้ำหลัง
เอาดินพรมน้ำเนาะ
พอแล้วสำนะ
อันนี้ด้วยสอง ก็เป็นอันนี้
มันแข็งแล้วเนาะ
ว้าว อ่ะ เอาใช้อีกเลย ดินแข็ง ดินกะพอดีหอมพอดีหอมเนาะพอดีพอดีเฮือน
อืม
บ่อยากกวางพี่น้องถ้าปลูกก็ได้ปลูกทางหน้าทางหลังก็ บ่อยากกวางแบบนี้นะ พอดีกับทางย่าง เบิ่งนี่คือบ่มีดินจ้ะ ดินบ่มี นี่ค่ะ เอาอยู่นอกน้ำไม่นอกบ่ ตัวนี้นะ
อืม
เอาอยู่นอกบ่อยู่นี่ คือบ่มีเลย ผมเลยบ่ หัวจิงไข่เพิ่นพี่น้องเขียวคักอันนี้บัดนี้ งามแล้วเนาะ ปลูกไว้ทางหน้าเฮือน เป็นกอใหญ่ๆเนาะทางดินพู กอน้อยๆหนึ่งพี่น้องหากระปลูกเด้ ยังบ่ทันอันนั้น อากาศแดดแห้งเลยมื้อนี้เนาะ เอาแต่คุณมา
แต่อันนี้
ลมกินนี่ไผว่ามาบัดนี้พันหนาว <laughs> มาบัดนี้พันร้อนนะ แล้วพี่น้องไอ้บัดนี้ก็ได้ เสร็จสิ้นยังน้อยเดียวเนาะยังน้อยหนึ่ง ถ้าว่าซื้อมากะโอ้ยจักเพิ่นสิขายหรือบ่ บ่ฮอดแมสซะบ่จัก <laughs> ถ้าบ่ซื้อหลายๆแล้วก็มาตัดเอาเนาะ ถ้าบ่ใส่ก็พอดีเฮ็ดทางเข้าทางออกก็ได้ เอาไม้แป้นข้างเอาเบื้องนั้นก็ พอดี
ถมคุ้ม
มาพี่เด้อบัดนี้ ทางหัวนี่ยังเนาะยังบ่ทันถมอยู่ เด้ ยังคุ้มเดียวพี่น้องเอ้ย พอดีพอดีแบบเฮาย่างไปย่างมาเนาะมันก็บ่อยากกว้างหั้นนะพี่น้องเอ้ย ดินพอดีเฮือนมีแต่ทางหน้าหั้นแหละกับทางข้างมันสิกว้างพอดีแต่ว่าปลูกผักอีหยังกะ เพราะว่ามีน้ำครบสุดเนาะ ปลูกก็ได้พอได้กินเด้ ตะนางเพิ่นบ่พอเนาะตีน่ะคิดว่ามันบ่พอหลายพี่น้องบัดนี้มันบ่พอน้อยเดียวหนึงหั้นนะ มันเลยแบบ มาเอาใส่ยาก ในเฮือนเพิ่นก็บ่มีแน่หั้นนะมีแต่ส่ำนี้พอดีเลย พอดีแล้ว พอแล้ว <laughs> อาจคักแท้ แบะเขาบ่ได้แล้วบัดนี้นะ แน่นคักอะไร
อันนี้ขี้ดินยังหลาย ผัดบนบ่มีก็บ่มี
พอดีแล้วมันอันนั้น ฝนตกอีหยังมันก็ไหลไปลงหลุมเพราะว่าทางนั้นมันค่อยเลย ทางนี้มันสิสูงกว่า เฮ็ดหัวสองมื้อพี่น้องแม่นบ่สองหรือสาม
สามมื้อ
เออ สามมื้อแล้วก็เฮ็ดนำกันสามคนสี่คนพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่ก็บ่ได้มาวานนี่ก็ไปค้นข้าวเนาะพี่น้องไปแก่ข้าว พอดีเพิ่นแล้วก่อนนะ
ข้างนอกพี่น้อง
อยู่นอกพู้นนะ เออพอดีแหละเจาะหู <laughs> เจาะไว้เวลาอยากออก <laughs> เวลาออกก็ง่ายพี่น้องบัดนี้ มีปองน้อยๆ ไปถมข้างนอกอีก แล้ว เอาดินลงมันจังแน่น เรียบร้อย เบื้องนี้ก็แล้วแล้วเบื้องนี้ก็เนาะ พี่น้องเขาปุ่นไผเด้เนาะหอยอยู่นี่นี่ <laughs> เป็นดาวไปตามน่ะเด้ <laughs> ของปลาทองเพิ่นพี่น้องเส้นน้อยๆเนาะเป็นตาแซ่บ ตามต้นเที่ยง เพิ่นหอยไว้นี่พี่น้องเจ้าของเพิ่นจักไปไส <laughs> ตามข้าวปุ้นยามเที่ยง ลูกสาวเพิ่นมาโทมมานี่ คุมพอดีแล้วเลย ไปถมทางนอกพวกพี่น้อง เออพอดีออกเนาะ โอ้ พอดีพอดีบอกแบบทางออกนะพี่น้องพอดีคักเลย <laughs> บ่อัดก็ได้เนาะถ้าว่ามันบ่มีตะข่ายก็ได้ มันกระเทินมันหาใส่ยาก แอมหัวเรียบร้อยพี่น้องบัดนี้ซ้ำสิปลูกเนาะอยากปลูกผักอีหยังก็ได้ พอดีคัก แต่เก่าเราบ่มีอันนี้เพราะว่าแบ่งัวเนาะหลายเข้ามาหัวสวน เพราะว่าแถวนี้เพิ่นก็เลี้ยงแล้วก็ปล่อยนะพี่น้องเรือนใกล้กัน เมื่อยบ่
บ่
บ่เมื่อย
เดยวนี้
แข็งแรงแท้
แตกนะ
เออ
เสานะ
มันแตกแล้วก็ยามันแล้ว
เดี๋ยวเอานี้มาค้ำ
เป็นน้ำมันนั่นบ่เฮาย่อบ่แพ้บ่หรือว่าจั่งใด
ก็คือสิแม่นแหละแบบ
อืม
ดึงแหนนนำบ่
อืมเป็นน้ำดึง
แล้วให้มันแน่น
ก็ดีแหละอย่าแล้วมันบ่ฮักดอกมีแนวครึ่งแหละ เพราะว่าเฮาก็บ่อยากอันนั้นปานใดพี่น้องมีแต่หลาเพิ่นหั้นแหละเนาะเป็นแหน่ เพิ่นเป็นเฮาผัดสร้างซ้ำเฮา <laughs> เฮ็ดช่วยกันอยากแล้วไว ก็โอเคแหละส่ำนี้ก็ พอดี
มันแหย่นะเวลาเราต่อกันใส่นะ ต่อใส่ตะนางนี่ดิ
ตอกตะปูตอกไว้แล้วตะปูอิหยังก็เล็กมันหั่นแหละเนาะ
แม่น แล้วมันแหย่
มันแหย่หน่อยเดียวนะอย่ามัน
ไป
รวมเบิดจะจากเสาเนาะ10บ่ 14 <laughs> พอดีล้มขาพี่น้องเอ้ยพอดีล้มหยวงไปหยวงมาเนาะ
สี่เช้า
ห้าปีเดียวปะนี่ฟ้าฮ้อนแท้อันนี้ เอาเด้อข้าวปุ้นนี่ระวังไก่ซับไปได้
อุ้ยเนาะ
เอาไอ้ตามกินกับข้าวตอนเที่ยง <laughs> พอดีแซ่บ
อันนี้ดิเอามาทอดนี่เนาะ
แม่เพิ่นไปซื้อบ่แม่นบ่ ทางนี้ก็เป็นทางเอารถออกพี่น้องแบบพอดีเลย เอาไม้แป้นอิหยังไปคักแล้วบัดนี้ก็ ต้นมะเขือเอิกก็มีนะพี่น้องทางนี้เพิ่นปลูกไว้ ใส่ตำบักหุ่งอิหยังแซ่บ บรรยากาศเนาะ ยามแลงก็หนาวเลยพี่น้องบัดนี้ก็ ไก่นอนอยู่บ่กลางคืนเห็นหมองไก่นอน
ก็นอนอยู่
เออ
ตามตู้
คักแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> แต่เก่าเนี่ยมันสิอยู่เหมาะทั่วไปพี่น้องมักขึ้นเฮือนแล้วบัดนี้เลยเฮ็ดอยู่ลุ่ม แล้วหัวแล้วหยังแล้วบัดนี้โอเคแล้ว อากาศ ร้อนเนาะ อันนี้เพิ่นก็ดึงง่ายเนาะ หัวเพิ่นนี่มันยังคักคือเก่าเลยพี่น้อง ใส่สบาย ลองใช้เบิ่ง อยู่ไปง่ายเนาะบ่คือหัวน้องอาตีอยู่เฮือน <laughs> เล็กมันหลายโพดพี่น้องแบบใส่เล็กห่างเอ้ยห่างโพดหั้นนะ สาไทยที่ๆก็สิคือสิคักอยู่อันนี้ผัด ใส่เล็กหลายแล้วบัดนี้เวลาอยู่อีหยังมันก็บ่คัก พอดีเลย พอดีงาม ปลาทองเพิ่นก็จักมาแต่ไสพี่น้องพุป้าติโต ย่าง <laughs> จักเพิ่นมาแต่ไสเนาะไปเวียกบ่ เห็นแต่รถไถแก่ไม้ไปพุ เพิ่นไปเฮ็ดทานบ่รู้ว่าจั่งใดบ่ได้ถามเพิ่นเนาะ สบายดีเด้อ มาแต่ไส <laughs> ซื้อคือว่าได้ยินนะซื้อพื้นจักรถล่ะ
มีแต่ลาวและชื่อก็บ่ได้ชื่อ
เออเขาคิดว่าเจ้ามาเฮ็ดบ่แม่นเจ้าติ เฮ็ดนำกัน
มันก็มันละหัว
เขาเลยคิดว่าเจ้าก็เห็นเนาะคิดว่าเตาถ่านเจ้า เพิ่นบ่ได้เฮ็ด เพราะว่ามาจูดมาขอจูดอยู่นี่พี่น้องอันทางหลังทางข้างเฮือนเอื้อยนางเพิ่นเนาะ มันมีดินประว่างแล้วบัดนี้มันก็ไกลแน่จากเฮือนคนมันเป็นป่าหั้นนะก็เลยจูดได้ ถ้าว่าทางไกลเฮือนก็บ่ได้มันอยู่ไกลคน เขาคิ้ว
ควันทาน
ทั้งควันทั้งคิ้วเลย
อยากกินข้าว
หิวข้าวอะไรทางนี้ก็ได้ สวยได้พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ไปเวียกพี่น้องพาอ้ายเพิ่นไปงานบวชเอ้ยพิมพ์เพิ่นว่าบ่ได้บวชเนาะมื้อนี้ก็ อันยาทานเพิ่นยกเลิกบอกเพิ่นเอิ้นว่าหยังเพิ่นยกเลิกก็เลยบ่ได้ไปมาซะว่ะ ยากเวียก ตอนแรกว่าสิได้ไปซอยเพิ่นแบบเสิร์ฟข้าวปุ้นอีหยังหั้นนะ มื้อใหม่ก่อน ผู้วงเพิ่นก็หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะเดี๋ยวก็ ให้เพิ่นไปหากินข้าวก่อนพี่น้องพอดีเพิ่นส่วนดินอีหยังลงแล้วแล้วใส่คุ้มนะเพิ่นเนาะคุ้มหัวเพิ่น โดยเอาสบายดีเด้อผู้วงเด้อ
สบายดี ฮะ
แม่เพิ่นก็โหหาหมวกพี่น้องเพิ่นสิไปใช่เด้นะ <laughs> โดย บรรยากาศเริ่มหนาวเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มือเพิ่นเฮ็ดหัวอิหยังก็ยังบ่ทันบ่ได้มาซอยพี่น้องน้องลาตีค่ะไปค้นข้าวกับอ้ายเนาะพี่น้องเอ้ยบ่มีคนแน่ ซอยกันแล้วกับอ้ายสองคนนะเจ็บเบิดกล้ามเนาะแบบ บ่ได้ซื้อยาอันเพิ่นเอิ้นอิหยัง มันเป็นนำอิหยังแบบยาหยังมาใส่หั้นนะเจ็บเบิดทั้งสองเลยพี่น้องเอ้ย แบบโดนๆเขาเคยย่อหนักหั้นนะ หนักกว่าไม้อยู่ดอกพี่น้อง <laughs> หนักกว่าไม้เนาะหนักกว่าย่อไม้ก็เลยย่อแหละบ่มีคนพี่น้องย่อซอยกัน แล้วก็บ่ได้มาซอยทางผู้วงเพิ่นเนาะ โดย เอาพี่น้องคลิปนี้น้องลาตีกสิขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี